สวัสดีครับ วันนี้ 27 มิถุนายน 2568 นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง แล้วก็อยากชวนให้ติดตามกันไปเรื่อย ๆ ด้วยนะครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ มาคุยกันครับ เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ ในโลกวิทยาศาสตร์ เธอคือเฮอร์ธาแอร์ตันครับ เป็นทั้งวิศวกร นักคณิตศาสตร์นักฟิสิกส์ นักประดิษฐ์ แล้วก็ยังเป็นนักเรียกร้องสิทธิสตรีด้วยนะครับ
ค่ะ ครบเครื่องมาก ๆ เลยนะคะ
ครับผม เราจะมาลองดูกันว่าในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ต่อต้นศตวรรษที่ 20 เนี่ย ซึ่งเป็นยุคที่ต้องบอกว่าผู้หญิงยังมีข้อจำกัดเยอะมาก โดยเฉพาะในแวดวงวิทยาศาสตร์ เธอสามารถสร้างผลงานที่น่าทึ่ง แล้วก็ต่อสู้กับอคติทางเพศในยุคนั้นมาได้ยังไงบ้าง
ค่ะ ก็คือเฮอร์ทาแอร์ตันเนี่ยจริง ๆ แล้วชื่อเดิมของเธอคือฟีบี้ซาร่ามาร์กส์นะคะ เธอเกิดในครอบครัวชาวยิวโปแลนด์อพยพ พ่อเป็นช่างทำนาฬิกาค่ะ ถึงแม้ว่าเธอจะเรียนเก่งมาก ๆ เลยนะคะ แต่ว่าเส้นทางการศึกษาก็ไม่ได้ง่ายเลย อย่างตอนเรียนที่เคมบริดจ์เรียนจบนะคะ แต่ว่าไม่ได้รับปริญญา
อ้าวทำไมล่ะครับ
เพราะสมัยนั้นนะคะมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ยังไม่ให้ปริญญากับผู้หญิงค่ะ
โอ้โห อย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ เธอเลยต้องไปสอบรับปริญญาตรีวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยลอนดอนแทน ส่วนชื่อเฮลตาเนี่ย ก็เป็นชื่อที่เธอเปลี่ยนตามชื่อนางเอกในบทกวีของสวินเบิร์นที่เพื่อนตั้งให้ เป็นบทกวีที่วิพากษ์ศาสนาด้วยค่ะ
อ๋อ ครับ ฟังดูชีวิตเริ่มต้นก็ท้าทายเหมือนกันนะครับ แล้วผลงานเด่นๆของเธอนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เห็นว่ามีสิ่งประดิษฐ์ชิ้นแรกๆด้วยใช่ไหมครับ เครื่องแบ่งเส้นอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ เครื่องแบ่งเส้นหรือ line divider อันนี้เธอจดสิทธิบัตรในปี 1884 เลยนะคะ เป็นเครื่องมือที่ดูเหมือนง่ายๆนะคะ แต่มีประโยชน์มากๆเลยสำหรับศิลปิน สถาปนิก วิศวกรในยุคนั้น คือมันช่วยแบ่งเส้นตรงให้เป็นส่วนเท่าๆกัน หรือจะใช้ย่อขยายภาพก็ได้ค่ะ ช่วยเรื่องความแม่นยำในการเขียนแบบได้เยอะเลย
ครับผมก็น่าสนใจนะครับ แต่ว่าที่ทำให้เธอโดดเด่นจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นงานเกี่ยวกับอาร์คไฟฟ้าหรือ Electric Arc หรือเปล่าครับ เพราะยุคนั้นเรื่องแสงสว่างนี่เป็นเทคโนโลยีที่สำคัญมาก
ถูกต้องเลยค่ะฟันเนี้ยเป็นงานที่สร้างชื่อให้เธอมากๆ เธอศึกษาจนเข้าใจเลยว่าทำไมหลอดไฟอาร์คที่ใช้กันเยอะๆ ตอนนั้นนะคะมันถึงมีเสียงดังฟู่ๆ หรือบางทีแสงก็กระพริบไม่นิ่ง ซึ่งมันเป็นปัญหาใหญ่นะคะ
ครับครับ
เธอพบว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากปฏิกิริยาระหว่างออกซิเจนในอากาศกับแท่งคาร์บอนที่ใช้เป็นขั้วไฟฟ้า งานวิจัยชิ้นนี้สำคัญมากค่ะทำให้เธอได้ตีพิมพ์ผลงานในวารสารวิชาการหลายชิ้นเลย แล้วก็นำไปสู่การได้รับเชิญให้เป็นสมาชิกหญิงคนแรกของสถาบันวิศวกรไฟฟ้า หรือ IEE ในปี 1899
โห เป็นผู้หญิงคนแรกของ IE เลย
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากนะคะในยุคนั้น แล้วหนังสือของเธอ The Electric Arcs ที่ออกมาปี 1902 เนี่ย ก็กลายเป็นตำรามาตรฐานเลยค่ะ ที่วิศวกรไฟฟ้าต้องใช้อ้างอิงกัน
สุดยอดจริง ๆ ครับ แล้วดูเหมือนว่าเธอไม่ได้หยุดแค่นั้นใช่ไหมครับ เห็นว่าหันไปสนใจเรื่องอื่นอีก อย่างเรื่องระลอกคลื่น
ใช่แล้วค่ะ หลังจากนั้นเธอก็ไปศึกษาเรื่องระลอกคลื่นบนพื้นทรายและผิวน้ำหรือ ripple marks คือการดูว่าระลอกคลื่นที่เกิดจากน้ำหรือลมพัดผ่านเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไง เป็นการเอาหลักฟิสิกส์มาอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติ ซึ่งงานชิ้นนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้เธอสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง
ครับ ยังไงครับ
คือเธอได้เป็นผู้หญิงคนแรกเลยนะคะ ที่ได้ขึ้นไปนำเสนอผลงานวิจัยด้วยตัวเอง ต่อหน้าสมาชิกราชสมาคมแห่งลอนดอน หรือ Royal Society ในปี 1904
โอ้โห นำเสนอใน Royal Society เลย
ค่ะ แล้วอีกแค่ 2 ปีต่อมาคือปี 1906 เธอก็ได้รับเหรียญ Hughes Medal อันทรงเกียรติจากราชสมาคม ซึ่งเป็นรางวัลใหญ่ด้านวิทยาศาสตร์กายภาพ โดยเฉพาะเรื่องไฟฟ้ากับแม่เหล็ก แล้วเธอก็เป็นผู้หญิงคนแรก แล้วก็เป็นแค่หนึ่งในสองคนเองมั้งคะ ที่เคยได้รับรางวัลนี้มาจนถึงปัจจุบัน
โห ความสามารถหลากหลายมากจริง ๆ นะครับ ทั้งไฟฟ้าทั้งฟิสิกส์ธรรมชาติ แล้วก็ยังมีเรื่องพัดแอร์ทันอีกใช่ไหมครับ อันนั้นเป็นช่วงสงครามโลก
ใช่ค่ะ พัดแอร์ตันหรือแฟแอร์ตันบางทีก็เรียกว่า flapper อันเนี้ยเธอพัฒนาขึ้นมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเลยค่ะ เพื่อจะช่วยไล่แก๊สพิษออกจากสนามเพลาะ
ครับ ไอเดียดีมากเลย
ค่ะ แต่ว่าตอนแรกๆเนี่ยทางกองทัพอังกฤษก็ ยังลังเลนะคะ มองว่ามันดูง่ายๆ บ้านๆไปหรือเปล่า
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ ผลักดันจนสุดท้าย พัดอันนี้ก็ถูกผลิตแล้วก็นำไปใช้งานในสนามรบฝั่งตะวันตกเป็นแสนๆชิ้นเลยนะคะ ก็เชื่อว่าช่วยชีวิตทหารไปได้เยอะพอสมควรเลยค่ะ
น่าทึ่งมากครับ ฟังดูแล้วคือเธอมีผลงานเป็นที่ประจักษ์มาก ๆ ทั้งทางวิทยาศาสตร์ ทางวิศวกรรมที่จับต้องได้ขนาดนี้ มันก็น่าคิดต่อนะครับว่า แล้วการยอมรับในวงการระดับสูงสุดจริง ๆ อย่างราชสมาคมแห่งลอนดอน ที่เธอก็เคยไปเสนอผลงาน แถมได้รางวัลมาแล้วด้วยเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง
นั่นแหละค่ะ คือประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ แล้วก็สะท้อนปัญหาของยุคสมัยนั้นได้ชัดเจนเลย คือในปี 1902 เนี่ย มีความพยายามเสนอชื่อ Hertha Ayrton ให้เป็นสมาชิกหรือ Fellow ของ Royal Society นะคะ คนที่เสนอคือจอห์น เพอร์รีซึ่งเป็นสมาชิกอยู่แล้ว
ครับ
แต่ปรากฏว่าสภาของราชสมาคม กลับ ไม่ตัดสินใจเอง แต่ไปขอความเห็นจากที่ปรึกษากฎหมายก่อน
เอาทำไมต้องทำอย่างนั้นล่ะครับ
นั่นนะสิคะ แล้วที่ปรึกษากฎหมายก็ให้ความเห็นกลับมาว่า ตามกฎหมายจารีตประเพณีหรือ common law ณตอนนั้นนะคะ สตรีที่แต่งงานแล้วไม่ถูกนับว่าเป็นบุคคล หรือ persons ในทางกฎหมาย
เดี๋ยวจริงเหรอครับ ไม่นับเป็นบุคคลเลยเหรอครับ แค่เพราะว่าแต่งงานแล้วเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ฟังดูไม่น่าเชื่อเลยนะคะ แต่เป็นความเห็นทางกฎหมายตอนนั้นจริง ๆ เขาก็เลยบอกว่าเมื่อไม่ถือเป็นบุคคล ก็เลยไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นสมาชิกของสมาคมที่จัดตั้งตามกฎหมายได้ แถมยังอ้างอีกว่าข้อบังคับ ระเบียบต่างๆ ของสมาคม ก็ใช้แต่สรรพนามที่เป็นเพศชายมาโดยตลอด
โอ้โห มันน่าเหลือเชื่อมากนะครับ ทั้งๆที่ในห้องสมุดของสมาคมเองเนี่ย ก็มีรูปปั้นครึ่งตัวของแมรี่ซอมเมอร์วิลซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์หญิงคนสำคัญตั้งอยู่ แต่พอเป็นผู้หญิงเก่งๆ ที่มีชีวิตอยู่จริง ๆ ในยุคนั้น กลับปฏิเสธกันแบบนี้
ใช่เลยค่ะ ผลก็คือข้อเสนอชื่อเฮอร์ตาถูกปฏิเสธไป แล้วความเห็นทางกฎหมายอันเนี้ยก็ถูกส่งเวียนให้สมาชิกทุกคนทราบด้วยนะคะ
อ้าว อย่างนี้ก็
ก็เลยทำให้ไม่มีใครกล้าเสนอชื่อผู้หญิงคนไหนอีกเลยค่ะ ยาวไปจนถึงปี 1945 นู่นเลย
ทั้งๆที่มีกฎหมาย Sex Disqualification Removal Act ที่ออกมาตั้งแต่ปี 1919 แล้วแท้ๆนะครับ ที่บอกว่าห้ามกีดกันทางเพศแล้ว
ใช่ค่ะ แสดงให้เห็นว่าอคติมันฝังรากลึกมาก ๆ เลย แล้วนอกจากงานวิทยาศาสตร์นะคะ เธอก็ยังเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิเลือกตั้งสตรีตัวยงด้วย เข้าร่วมกับกลุ่ม WSPU ซึ่งเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างใช้วิธีการที่เข้มข้นในการเรียกร้องสิทธินะคะ
ครับผม
แล้วเธอยังเป็นเพื่อนสนิทกับมารีกูรีด้วยนะคะ เคยชวนกูรีให้ร่วมลงชื่อคัดค้านการจับกลุ่มนักเคลื่อนไหวด้วย ซึ่งปกติแล้วมารีกูรีจะพยายามเลี่ยงเรื่องการเมืองพวกนี้ค่ะ
โอ้โห ชีวิตเธอสู้จริง ๆ นะครับ ทั้งในห้องแลบ แล้วก็ออกมาสู้บนท้องถนนเพื่อสิทธิสตรีด้วย ถึงแม้จะเจออุปสรรคเยอะแยะขนาดนี้ แต่ชื่อเสียงและก็ผลงานของเธอก็ยังคงอยู่ มีการระลึกถึงในหลาย ๆ รูปแบบเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็มีทั้งทุนวิจัยเฮอร์ทาเออร์ตันที่ Girton College ซึ่งเป็นวิทยาลัยเดิมของเธอ มีแผ่นป้ายสีน้ำเงินหรือ Blue Plaque ที่ติดไว้ตามบ้านเก่าของเธอ ทั้งในลอนดอนแล้วก็พอร์ตสมิธเพื่อเล่าเรื่องราวของเธอ มีรางวัลเออร์ตันสำหรับโครงการดิจิทัลด้านประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ แล้วก็ยังมีกองทุนเฮอร์ตาเออร์ตันของรัฐบาลอังกฤษ ที่ตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนเทคโนโลยีลดการปล่อยก๊าซในประเทศกำลังพัฒนาด้วยค่ะ
ครับผม ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้วมันบอกอะไรกับเราได้บ้างครับ ชีวิตของเฮอร์ตาเออร์ตันนี่มันสะท้อนอะไร ผมว่ามันสะท้อนความพยายามความเก่งที่รอบด้านจริง ๆ นะครับ แล้วก็จิตใจที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆท่ามกลางกำแพงอคติทางเพศที่มันสูงมากๆในยุคของเธอ มันคือภาพของการต่อสู้ที่ยาวนานมากเพื่อให้ผู้หญิงได้รับการยอมรับในโลกวิทยาศาสตร์
ใช่เลยค่ะ แล้วประเด็นที่น่าชวนคิดต่อมาก ๆ เลยก็คือ ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ย มันอาจจะมีคนเก่ง ๆ อีกกี่คนก็ไม่รู้นะคะ ที่ถูกมองข้ามไปหรือว่าถูกปิดกั้นโอกาส เพียงเพราะเรื่องเพศสภาพ เรื่องชาติพันธุ์ หรือข้อจำกัดทางสังคมอื่น ๆ
ครับ
แล้วถ้ามองมาถึงปัจจุบันล่ะคะ เราจะมั่นใจได้แค่ไหนว่าเรากำลังรับฟังแล้วก็ส่งเสริมเสียงที่หลากหลาย ความคิดที่แตกต่าง เพื่อที่จะขับเคลื่อนความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปข้างหน้าได้อย่างแท้จริง
มาต่อกันเรื่องที่ 2 กันเลยนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องราวการต่อสู้เพื่อสิทธิแรงงาน
ค่ะ เรื่องที่สำคัญมากเรื่องหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ครับ หลายคนอาจไม่ทราบว่ากว่าจะได้มาตรฐานการทำงานวันละ 8 ชั่วโมงมาเนี่ยมันต้องผ่านเหตุการณ์สำคัญแล้วก็น่าเศร้าที่เรียกว่า Haymarket Affair
จริงค่ะ ย้อนไปช่วงปลายศตวรรษที่ 19 สภาพการทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมนี้มันโหดร้ายมากนะคะ แรงงานต้องทำ 10 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงต่อวัน 6 วันต่อสัปดาห์
10ถึง12 ชั่วโมง 6 วันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ บางทีก็ลากยาวไป 80 ชั่วโมง หรืออาจจะถึง 100 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เลยก็มี ค่าแรงก็น้อยมาก สภาพแวดล้อมก็อันตราย
ฟังดูแย่มากเลยนะครับ
ค่ะ นี่เลยเป็นที่มาของการที่คนงานเริ่มรวมตัวกัน เรียกร้องสิ่งที่มันควรจะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานนะคะ
และข้อเรียกร้องหลักๆ เลยก็คือ 8 ชั่วโมงทำงาน 8 ชั่วโมงพักผ่อน 8 ชั่วโมงสันทนาการ หรือระบบ 888 ที่เราได้ยินกัน
ใช่ค่ะ เพื่อให้ชีวิตมันสมดุลขึ้นบ้าง ไม่ใช่มีแต่ทำงานทำงานแล้วก็ทำงานอย่างเดียว
การเรียกร้องนี้นะครับก็นำไปสู่การเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ มีการนัดหยุดงานทั่วสหรัฐเลย ในวันที่ 1 พฤษภาคม 1886
อ๋อ วันเมเดย์นี่เอง
ใช่ครับ โดยเฉพาะที่ชิคาโก ซึ่งตอนนั้นเป็นเมืองอุตสาหกรรมใหญ่มาก มีคนงานออกมาร่วมนับแสนคนเลยนะครับ ถือเป็นการแสดงพลังครั้งสำคัญมาก
ค่ะ ช่วงแรก ๆ การประท้วงก็เป็นไปอย่างสงบนะคะ แต่ว่าสถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้นในวันที่ 3 พฤษภาคม
เกิดอะไรขึ้นครับวันนั้น
เกิดการปะทะกันหน้าโรงงาน McCormick Harvester ค่ะ ตำรวจเข้ามาระงับเหตุการณ์ แล้วก็มีการยิงใส่ผู้ประท้วง
ยิงเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทำให้มีคนงานเสียชีวิตอย่างน้อย2คน จุดนี้เองที่ทำให้ความโกรธแค้นมันปะทุขึ้นมาแบบรุนแรงเลย
โห พอมีคนเสียชีวิตนี่เรื่องมันก็บานปลายเลยสิครับ
แน่นอนค่ะ
ความสูญเสียนี้ทำให้เกิดความไม่พอใจอย่างรุนแรงมาก นำไปสู่การนัดชุมนุมอีกครั้งในวันถัดมาเลย คือ 4 พฤษภาคม ที่จัตุรัสเฮมาร์เก็ต
อือฮึ
เป้าหมายก็คือประท้วงการกระทำที่รุนแรงของตำรวจ มีการแจกใบปลิวเชิญชวนด้วย ซึ่งมีข้อมูลว่าเดิมทีมีข้อความที่อาจจะดูยั่วยุอยู่บ้าง แต่ก็มีการปรับแก้ให้นุ่มลงก่อนที่จะแจกจ่ายออกไป
ค่ะ การชุมนุมที่เฮมาร์เก็ตตอนเริ่มต้นนี่ก็สงบดีนะคะ มีแกนนำแรงงานอย่างเช่นออกัส สไปซ์ อัลเบิร์ต พาร์สันส์ขึ้นปราศรัย
ครับ
แม้แต่นายกเทศมนตรีเองที่มาสังเกตการณ์ก็ยังบอกว่าการชุมนุมเรียบร้อยดี แต่แล้วช่วงท้ายๆนะคะ ขณะที่ตำรวจกำลังจะเข้ามาสั่งให้เลิกชุมนุม ก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น
เกิดระเบิดขึ้นกลางวงตำรวจเลยครับ มีคนขว้างระเบิดเข้ามา
โอ้โห
ตำรวจนายหนึ่งชื่อมาไทอัสเจดีแกน เสียชีวิตทันทีเลย บาดเจ็บอีกหลายนาย จากนั้นก็โกลาหลสิครับ ตำรวจเริ่มยิงตอบโต้เข้าไปในกลุ่มผู้ชุมนุม
กลายเป็นเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายไปหมดเลย
ใช่ครับ วุ่นวายมาก
ผลสรุปสุดท้ายคือตำรวจเสียชีวิตรวม 7 นาย พลเรือนก็เสียชีวิตไปอย่างน้อย 4-8 คน บาดเจ็บอีกเพียบเลยค่ะ
7 นายเลยแหละครับ ตำรวจ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสลดไปกว่านั้นคือ มีการวิเคราะห์ภายหลังว่าตำรวจบางส่วนอาจจะเสียชีวิตเพราะโดนกระสุนจากฝั่งเดียวกันเองในความมืดความสับสนวุ่นวายตอนนั้น
เอ้า เป็นไปได้เหรอครับ
เป็นไปได้ค่ะ แล้วที่สำคัญคือ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดนะคะว่า ใครคือคนปาระเบิดตัวจริง
หาตัวคนทำไม่ได้ แต่เหตุระเบิดครั้งนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับ มันเปลี่ยนทิศทางลมไปเลย กลายเป็นการกวาดล้างขบวนการแรงงานครั้งใหญ่
ใช่ค่ะ รัฐใช้เป็นข้ออ้างเลย
มีการจับกุมแกนนำแรงงาน 8 คน ซึ่งที่น่าตกใจคือหลายคนในนั้นไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุตอนระเบิดด้วยซ้ำ
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ คือจับกุมคนที่แบบเป็นแกนนำทางความคิดหรือเป็นนักปราศัยนะคะ
เหมือนกับจับแพะชนแกะหรือเปล่าครับ
กระบวนการพิจารณาคดีนี่มีปัญหามากค่ะ เต็มไปด้วยอคติเลย ศาลดูจะไม่เป็นกลาง คณะลูกขุนก็เหมือนถูกเลือกมาเพื่อให้ตัดสินว่าผิดอยู่แล้ว
หลักฐานล่ะครับ
หลักฐานที่ใช้มัดตัวจำเลยก็น้อยมาก ส่วนใหญ่เน้นไปที่งานเขียน หรือคำปราศัยของพวกเขาที่มีแนวคิดสังคมนิยมหรืออนาธิปไตย ซึ่งเป็นแนวคิดที่ผู้มีอำนาจสมัยนั้นมองว่าเป็นภัยคุกคาม มากกว่าจะมีหลักฐานตรงๆว่าเกี่ยวข้องกับการวางระเบิด
โห เน้นที่ความคิดไม่ใช่การกระทำ
ใช่ค่ะ สุดท้ายศาลก็ตัดสินประหารชีวิต 7 คน อีกหนึ่งคนคือออสการ์นีบี ถูกตัดสินจำคุกไป
7 คนโดนตัดสินประหาร ถึงแม้จะมีเสียงเรียกร้องความยุติธรรมจากทั่วโลกเลยนะครับตอนนั้น แต่สุดท้ายแกนนำ4คนคือพาร์สันส์ สปายส์ ฟิชเชอร์ แล้วก็เองเจล ก็ถูกประหารด้วยการแขวนคอในวันที่ 11 พฤศจิกายน 1887
เป็นวันที่น่าเศร้ามากในประวัติศาสตร์แรงงาน
ส่วนอีกคน ลูอิสลิง ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองในคุกไปก่อนหน้า1วัน คำพูดสุดท้ายของสปายส์ที่ว่าเวลาจะมาถึงเมื่อความเงียบของเราจะมีพลังยิ่งกว่าเสียงที่ท่านกำลังบีบคั้นในวันนี้ อันนี้กลายเป็นประโยคที่ถูกจดจำมาตลอดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นคำพูดที่ทรงพลังมาก ส่วนอีก 3 คนที่เหลือ คือฟิลเดน ชวาบ แล้วก็นีบี้ ตอนแรกก็ถูกตัดสินประหารเหมือนกัน แต่ได้รับการลดโทษเป็นจำคุกตลอดชีวิต
รอจากการประหาร
ค่ะ แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะคะ ต่อมาในปี 1893 ผู้ว่าการรัฐอิลลินอยส์ชื่อจอห์นปีเตอร์อัลเกลได้เข้ามาตรวจสอบคดีนี้อย่างละเอียดเลย แล้วก็ตัดสินใจให้อภัยโทษแก่ทั้ง 3 คนที่เหลืออยู่
เอ้ามีการให้อภัยโทษด้วย
ใช่ค่ะ ท่านวิจารณ์เลยนะคะว่าการพิจารณาคดีครั้งนั้นมันไม่ยุติธรรม เป็นผลมาจากความหวาดกลัวหมู่หรือฮิสเตเรีย คณะลูกขุนที่ตั้งธงไว้แล้ว และผู้พิพากษาที่มีอคติอย่างชัดเจน การที่ผู้นำระดับสูงออกมายอมรับความผิดพลาดแบบนี้ก็น่าสนใจมากนะคะ
น่าสนใจจริงๆครับ แม้เป็นโศกนาฏกรรม แต่เหตุการณ์เฮมาร์เก็ตกลับกลายเป็นพลังขับเคลื่อนการต่อสู้เพื่อสิทธิแรงงานไปทั่วโลกอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ ปี 1889 ที่ประชุมองค์การสังคมนิยมสากลครั้งที่ 2 Second International ซึ่งเป็นการรวมตัวของพรรคแรงงานและสังคมนิยมทั่วโลก ก็ประกาศให้วันที่ 1 พฤษภาคม เป็นวันแรงงานสากลหรือ May Day
อ๋อ เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์นี้
ใช่ค่ะ เพื่อรำลึกถึงการต่อสู้ที่ชิคาโก และในที่สุดข้อเรียกร้องเรื่องการทำงานวันละ 8 ชั่วโมง ก็ค่อยๆ ได้รับการยอมรับจนกลายเป็นกฎหมายในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยเราด้วยนะคะ ที่กฎหมายแรงงานกำหนดเวลาทำงานปกติ ไว้ไม่เกิน 8 ชั่วโมงต่อวัน แล้วก็ 48 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
แต่มีเรื่องที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือสหรัฐอเมริกาเองที่เป็นต้นกำหนดเรื่องนี้แท้ๆ กลับไม่ได้ฉลองวันแรงงานในวันที่ 1 พฤษภาคมเหมือนประเทศอื่นๆ ส่วนใหญ่
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ คือรัฐบาลสหรัฐในตอนนั้นนะคะเขากลัวว่าวันเมเดย์มันจะไปผูกโยงกับกลุ่มอนาธิปไตย กลุ่มสังคมนิยมที่ถูกมองว่าเป็นพวกหัวรุนแรง หรือพวกคอมมิวนิสต์
กลัวเรื่องการเมืองแทรกเข้ามา
เฟลนก็เลยประกาศให้วันจันทร์แรกของเดือนกันยายน เป็นวัน Labor Day ของสหรัฐแทนในปี 1894
อ๋อ เลี่ยงไปใช้วันอื่นแทน
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ ในยุคสงครามเย็น สหรัฐยังเคยประกาศให้วันที่ 1 พฤษภาคม เป็นวันแห่งความจงรักภักดี Loyalty Day ด้วยนะคะ
Loyalty Day
ค่ะ เพื่อแบบกลบความหมายเดิมของวันเมเดย์ที่เป็นวันแรงงานสากลไปอีกชั้นหนึ่งเลย
โอ้มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องซับซ้อนเหมือนกันนะครับ เรื่องราวของเฮมาร์เก็ตนี่สอนเราได้ดีจริง ๆ ครับ ว่าสิทธิพื้นฐานที่เรามองเป็นเรื่องปกติในทุกวันนี้ อย่างการทำงาน 8 ชั่วโมงเนี่ย มันไม่ได้ลอยมาจากฟ้าเลย
ไม่ได้มาง่าย ๆ เลยค่ะ
แต่ต้องแลกมาด้วยการต่อสู้ การเสียสละ หรือแม้กระทั่งชีวิตของผู้คนในอดีตจริง ๆ
เป็นบทเรียนที่สำคัญมากค่ะ ที่ย้ำเตือนว่าการต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมในที่ทำงานมันยังคงมีอยู่เสมอ แม้รูปแบบอาจจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัย แต่แก่นแท้เรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ แล้วก็สภาพการจ้างที่เป็นธรรมเนี่ยยังคงเป็นหัวใจหลักเสมอ
ครับผม
ลองคิดตามดูสิคะว่า ปัจจุบันนี้เนี่ยการต่อสู้เรียกร้องของคนทำงานในรูปแบบใหม่ๆ เช่นกลุ่มฟรีแลนซ์หรือที่เรียกว่า gig worker อะไรพวกนี้ มีประเด็นไหนที่ยังสะท้อนปัญหาคล้ายๆ กับที่คนงานในยุคเฮมาร์เก็ตเคยเผชิญบ้างหรือเปล่า
น่าคิดตามมากเลยครับ เรื่องของความไม่มั่นคง สวัสดิการ หรือชั่วโมงการทำงานที่อาจจะไม่ได้ถูกกำหนดชัดเจนเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่ยังคงท้าทายอยู่เสมอนะคะ
มาต่อกับเรื่องที่ 3 เลยนะครับ เรื่องนี้ก็น่าสนใจมากครับ เป็นปริศนาคลาสสิกเลย เรื่องมันเริ่มปี 1587 นะครับ มีอาณานิคมอังกฤษไปตั้งถิ่นฐานบนเกาะโรอาโน
ใช่ค่ะ ที่ชายฝั่งนอร์ทแคโรไลนาปัจจุบันนี้แหละค่ะ
แล้วทีนี้ผู้ว่าการจอห์นไวท์เขาก็ต้องกลับอังกฤษไปหาเสบียงเพิ่ม แต่พอเขากลับมาอีกที3 ปีต่อมาปี 1590
ก็คือไม่เจอใครเลยค่ะ ว่างเปล่าหมด ผู้ตั้งถิ่นฐานร้อยกว่าคนหายไปหมดเลย
ร้อยกว่าคนนี้รวมถึงลูกสาวหลานสาวของผู้ว่าการไว้เองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทั้งครอบครัวเลย หายไปแบบ เหมือนไร้ร่องรอย
แต่ก็ไม่เชิงว่าไร้ร่องรอยซะทีเดียวนะครับ เพราะเขาทิ้งคำใบ้ไว้คำเดียวเลย สลักไว้บนเสาว่า ครัวทวน
ค่ะ แล้วก็มีอีกคำย่อๆว่า CRO บนต้นไม้ใกล้ๆกัน
คำถามคือไอ้คำว่าครัวทวนเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับ
คำนี้สำคัญมากเลยค่ะ ครัวทวนเนี้ยมันหมายถึงเกาะใกล้ๆค่ะ ชื่อเกาะโครอาโทน ปัจจุบันก็คือเกาะแฮทเทรัส
อ๋อ เกาะแฮทเทรัส
ค่ะ แล้วก็เป็นชื่อของชนเผ่าพื้นเมืองที่อาศัยอยู่บนเกาะนั้นด้วย ชาวโครอาโทเอนเนี่ยค่อนข้างเป็นมิตรกับชาวอังกฤษนะคะ
เป็นมิตร
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นบ้านเกิดของแมนทีโอด้วย คนนี้เป็นล่าม เป็นคนนำทางให้ชาวอังกฤษ เคยไปอังกฤษมาแล้วด้วยซ้ำ
อืมแล้วการที่เขา สลักคำนี้ไว้มันมีความหมายอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
มีค่ะ คือก่อนที่จอห์นไวท์จะไปอังกฤษเนี่ย เขาตกลงกับคนในอาณานิคมไว้ว่า ถ้าต้องย้ายที่เพราะมีอันตรายหรือถูกโจมตี ให้สลักเครื่องหมายกางเขนไว้ด้วย
อ๋อมีสัญลักษณ์บอกเหตุร้าย
ใช่ค่ะ แต่ทีนี้มันไม่มีกางเขน มีแค่คำว่า CROTOAN จอห์นไวท์ก็เลย ตีความว่าคนของเขาน่าจะย้ายไปอยู่เกาะโครอาโทเอนไม่ได้ตกอยู่ในอันตรายอะไร
อ่าฮะ ถ้าอย่างนั้นถ้าเขาทิ้งข้อความบอกจุดหมายไว้ชัดเจนพอสมควร ทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นตำนานอาณานิคมที่สาบสูญ Lost Colony ไปได้ล่ะครับ มันน่าจะตามหากันเจอสิ
นั่นสิคะ คือจอห์นไวท์พยายามจะไปตามนะคะ แต่เจอพายุเจออุปสรรคก็เลยกลับไปอังกฤษแล้วก็ไม่มีโอกาสได้กลับมาอีกเลย เรื่องมันก็เลยค้างคาอยู่แบบนั้น
แล้วมันมีทฤษฎีอะไรบ้างครับที่พยายามอธิบายว่า เกิดอะไรขึ้นกับคนร้อยกว่าชีวิตนั้นจริง
ทฤษฎีที่แบบว่าคนเชื่อกันเยอะสุดแล้วก็พูดถึงกันมานานก็คือพวกเขาอาจจะไม่ได้หายไปไหน แต่อาจจะ ผสมกลมกลืนไปกับชนพื้นเมือง
ๆ ผสมกลมกลืน
ค่ะ
คือไปอยู่กับ ชาวโคราโทเอนเลย
ใช่ค่ะ ไปใช้ชีวิตอยู่กับชาวโครอาโทเอนเลย
อืม
มีหลักฐานสนับสนุนอยู่บ้างนะคะ อย่างเช่นบันทึกของนักสำรวจชื่อจอห์นลอซอน
จอห์นลอสันนี่คนละคนกับจอห์นไวท์นะครับ
คนละคนค่ะ อันนี้เป็นนักสำรวจที่เข้าไปแถวนั้นทีหลังในปี 1709
ก็คือหลังจากเหตุการณ์เป็นร้อยปีเลย
โอ้โห100 ปีเลย
แล้วเขาบันทึกว่าไงครับ
เขาบอกว่าเจอชาวพื้นเมืองบนเกาะแฮทเทรัสบางคน ลักษณะไม่เหมือนคนพื้นเมืองทั่วไป คือมีดวงตาสีเทา แล้วก็อ้างว่าบรรพบุรุษของพวกเขาเนี่ยเป็นคนผิวขาว
เฮ้ย น่าสนใจมาก100 ปีผ่านไปยังมีเรื่องเล่ามีลักษณะทางกายภาพบางอย่างหลงเหลืออยู่
ใช่ค่ะ นอกจากนี้มันยังมีปัจจัยเรื่อง สภาพแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ
สภาพแวดล้อม
ค่ะ มีการศึกษาจากวงปีต้นไม้โบราณแถวนั้น พบว่าช่วงปี 1587 ถึง 1589 เนี่ย เป็นช่วงที่เกิดภัยแล้งรุนแรงมาก
รุนแรงขนาดไหนครับ
เขาบอกว่ารุนแรงที่สุดในรอบ 800 ปีเลยนะคะ
800 ปี โอ้โห ภัยแล้งขนาดนั้นเนี่ยมันสาหัสมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันคงส่งผลกระทบต่อการเพาะปลูก ต่อแหล่งน้ำแหล่งอาหารอย่างรุนแรงเลย ก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่บีบให้ชาวอาณานิคมต้องหาทางรอด
การไปพึ่งพาชาวโครอาโทเอนที่ดูเป็นมิตร ก็เลยดูเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลมากในสถานการณ์แบบนั้น
ถูกต้องค่ะ เพื่อความอยู่รอดก็ต้องปรับตัวต้องหาพันธมิตร
อืม แล้วพวกหลักฐานทางโบราณคดีที่ขุดค้นเจอกันทีหลังแล้วครับ มันสนับสนุนทฤษฎีนี้ไหม
มีค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก คือมีการขุดค้นทางโบราณคดีบนเกาะแฮตเทรัสหรือเกาะโครอาโทเอนเดิมเนี่ย แล้วก็เจอหลักฐานที่บ่งชี้ว่ามีชาวยุโรปเคยไปอาศัยอยู่จริง
เจออะไรบ้างครับ
อย่างแรกที่สำคัญเลยคือเจอเศษเหล็กจากการตีเหล็กหรือ hammer scale เยอะมากค่ะ
Hammer Scale มันคืออะไรครับ
มันเป็นสะเก็ดโลหะเล็กๆ ที่หลุดออกมาเวลาเราเอาเหล็กเผาไฟแล้วร้อนแล้วเอามาทุบขึ้นรูปอะค่ะ เป็นกระบวนการตีเหล็กแบบยุโรปเลย
อ๋อ เหมือนเวลาช่างตีดาบตีเกือกม้าอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ ซึ่งเทคนิคการตีเหล็กแบบนี้ชนพื้นเมืองในยุคนั้นยังไม่รู้จักยังทำไม่เป็น การเจอเศษพวกนี้เยอะๆ ก็เลยบ่งชี้ว่าน่าจะมีกิจกรรมการตีเหล็กแบบยุโรปเกิดขึ้นที่นั่น
น่าสนใจมาก แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ นอกจาก Hammer Scale ก็ยังเจอพวกโบราณวัตถุยุโรปอื่นๆ ปะปนอยู่กับเครื่องปั้นดินเผาหรือเครื่องมือของชาวพื้นเมือง
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็มีเจอชิ้นส่วนด้ามดาบ ลูกปัดแก้วแบบยุโรป เศษกระดานชนวนที่ใช้เขียนหนังสือสมัยนั้น
เจอของใช้ยุโรปปนกับของพื้นเมืองเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็แบบว่าชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า น่าจะมีชาวยุโรปไปตั้งรกราก หรืออย่างน้อยก็ไปอาศัยอยู่บนเกาะนั้นช่วงเวลาหนึ่ง
ฟังดูหลักฐานแม่นหนาขึ้นนะครับ แต่ว่าการเจอของพวกนี้มันฟันธงได้เลยไหมครับว่าชาวอาณานิคมโรอาโนกย้ายไปอยู่ที่นั่นจริง ๆ หรือมันอาจจะมีคำอธิบายอื่น
ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ค่ะในหมู่นักวิชาการ
อ้าวเหรอครับ เถียงกันเรื่องอะไร
คือนักวิชาการบางกลุ่มเขาก็มองว่าหลักฐานมันยังไม่แบบว่าชัดเจนขนาดนั้น อย่าง Hammer Scale เนี่ยมันบอกแค่ว่ามีการทำงานกับเหล็ก อาจจะแค่ซ่อมแซมเครื่องมือก็ได้ ไม่ได้แปลว่าตั้งโรงตีเหล็กหรือตั้งถิ่นฐานถาวร
อืมแค่ซ่อมของเฉย
ค่ะ แล้วก็พวกโบราณวัตถุอื่นๆ ก็อาจจะมาจากการค้าขายแลกเปลี่ยนก็ได้ ไม่จำเป็นว่าเจ้าของต้องไปอาศัยอยู่ตรงนั้น
ๆอ๋อ จริงด้วย การค้าขายระหว่างชาวยุโรปกับชนพื้นเมืองก็มีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ แล้วถ้าจะให้ชัดเจนจริง ๆ ว่ามีการตั้งถิ่นฐานแบบยุโรปเนี่ย นักวิชาการบางคนบอกว่าควรจะต้องเจอหลักฐานอย่างอื่นประกอบด้วย เช่น กากโลหะจากการถลุงหรือ slag
Slag นี่ต่างจาก Hammer Scale ยังไงครับ
slag มันเป็นของเสียจากกระบวนการถลุงสินแร่เพื่อเอาโลหะออกมาเลยค่ะ คือมันบ่งชี้ถึงการผลิตโลหะ ไม่ใช่แค่การตีขึ้นรูปหรือซ่อมแซม
อ๋อ สเกลที่ใหญ่กว่าบอกถึงอุตสาหกรรมมากกว่า
ประมาณนั้นค่ะ หรือไม่ก็ควรจะเจอพวกโครงสร้างที่อยู่อาศัยแบบยุโรปจริง ๆ จังๆ หรือแม้กระทั่งสุสานฝังศพแบบยุโรป ซึ่งหลักฐานพวกนี้ยังหาไม่เจอที่โครโทเอน
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าทฤษฎีผสมกลมกลืนนี่ก็ยังมีช่องโหว่ ยังไม่สมบูรณ์100%แล้วมีทฤษฎีอื่นอีกไหมครับ นอกจากย้ายไปอยู่กับชาวโครอาโทเอน
มีอีกทฤษฎีหนึ่งที่ค่อนข้างน่ากลัว แต่ก็มีบันทึกสนับสนุนอยู่เหมือนกันค่ะ คือพวกเขาอาจจะไม่ได้ย้ายไปไหน แต่ถูกสังหารหมู่
สังหารหมู่ โดยใครครับ
มีบันทึกจากอาณานิคมเจมส์ทาวน์ซึ่งตั้งขึ้นทีหลังรัวนกนะคะ อ้างว่าได้ข้อมูลมาจากหัวหน้าเผ่าพาวฮาแทน
เผ่าฮาแทนนี่คือเผ่าใหญ่แถวนั้นเลยใช่ไหมครับ โพคาฮอนทัสกับเผ่านี้
ใช่ค่ะ เผ่าเดียวกัน มีบันทึกอ้างว่าหัวหน้าเผ่าพาวฮาแทนเนี่ยยอมรับว่าเป็นคนสั่งฆ่าชาวอาณานิคมที่โรอโนกส่วนใหญ่เอง ก่อนที่ชาวอังกฤษจะมาตั้งเจมส์ทาวน์เสียอีก
โห ทำไมล่ะครับ มีความขัดแย้งอะไรกัน
จะเป็นเรื่องความขัดแย้งเรื่องทรัพยากร หรือความหวาดระแวง หรืออาจจะถูกยุยงจากเผ่าอื่นก็เป็นไปได้หมด
กลายเป็นว่ามีสองทฤษฎีหลักที่ดูขัดแย้งกันเลยคือ ไม่ก็ไปรวมกับเผ่าหนึ่งก็ถูกอีกเผ่าหนึ่งฆ่า
ใช่ค่ะ มันก็เลยยังเป็นปริศนาอยู่ว่าจริง ๆ แล้วชะตากรรมสุดท้ายของพวกเขาเป็นยังไงกันแน่
สรุปแล้วจากทั้งหมดที่คุยกันมานะครับ ดูเหมือนว่าไอ้แนวคิดที่ว่าพวกเขาหายตัวไปเฉยๆแบบลึกลับในสายหมอกเนี่ย มันคงไม่น่าใช่เท่าไหร่
ใช่ค่ะคำว่าโครอาโทแอนที่เขาทิ้งไว้อะนะมันชัดเจนว่าเขามีเจตนาจะไปที่ไหน หรืออย่างน้อยก็พยายามจะไปรวมกลุ่มกับชาวโครอาโทเอน
แล้วหลักฐานโบราณคดี ถึงแม้จะยังเถียงกันอยู่ แต่มันก็เพิ่มน้ำหนักให้ฝั่งที่ว่ามีการติดต่อสัมพันธ์กันจริง
ถูกต้องค่ะ บวกกับเรื่องภัยแล้งที่เป็นแรงผลักดันสำคัญให้ต้องหาทางรอด
ส่วนทฤษฎีสังหารหมู่ก็มีบันทึกทางประวัติศาสตร์มาสนับสนุนเหมือนกัน แม้จะไม่ใช่หลักฐานตรงๆก็ตาม
ค่ะ ดังนั้นคำว่าอาณานิคมที่สาบสูญเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นแค่ชื่อเรียกที่ทำให้เรื่องมันฟังดูน่าตื่นเต้น น่าค้นหามากกว่าจะสะท้อนความเป็นจริงทั้งหมด
คือจริง ๆ แล้วคนในยุคนั้นอาจจะพอรู้ทิศทางว่าพวกเขาไปไหน แต่แค่ไม่รู้ว่าจุดจบสุดท้ายเป็นยังไงแน่
ประมาณนั้นเลยค่ะ อาจจะไม่ได้สาบสูญแบบหายไปในอากาศ แต่ชะตากรรมของพวกเขายังคงไม่แน่ชัดมากกว่า
เป็นเรื่องที่ซับซ้อนแต่ก็น่าติดตามจริง ๆ ครับ งั้นผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดนึงแล้วกันครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เป็นไปได้ไหมครับว่าเรื่องราวของชาวโรอานกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หายไปไหนเลย แต่อาจจะยังหลงเหลืออยู่ในร่องรอยทางภาษา หรืออาจจะอยู่ใน DNA ของลูกหลานชาวพื้นเมืองเผ่าต่างๆ ในปัจจุบัน
อืม ก็น่าคิดนะคะ
และถ้าเทคโนโลยีในอนาคตมันพัฒนาไปมากพอ เราอาจจะหาวิธีเชื่อมโยงร่องรอยเหล่านั้น แล้วก็ไขปริศนาที่ค้างคามาหลายศตวรรษนี้ได้ในที่สุด
ก็เป็นความหวังที่น่าสนใจมากค่ะ การศึกษาทางพันธุกรรมหรือภาษาศาสตร์ อาจจะเป็นกุญแจดอกสุดท้ายที่ไขความลับของโรอานกก็ได้ ใครจะรู้นะคะ